สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับปอโป๊ปหมาม้าพาลงครัวนะคะ วันนี้ปอจะมาทำพิซซ่าโฮมเมดนะคะ โดยพิซซ่าสูตรเนี้ยเราได้สูตรแป้งมาจาก พี่มีนานะคะ มีนสะใภ้ตุรกีนะคะ เดี๋ยวจะลงเครดิตไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำอุ่น 2 ถ้วยตวงนะคะ ถ้วยตวงของปอเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ ถ้วยเบคกู๊ดที่มันหมดแล้ว แล้วปอก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ บ้านพอไหมคะ บ้านๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ เบคกู๊ด 2 ถ้วยตวงค่ะ ใส่น้ำลงไป น้ำของปอเป็นน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ในครั้งเนี้ยมันอุ่นจัดจนเกินไป เดี๋ยวจะสังเกตว่าปอพยายามจะกำลังจะใส่ชีสละ ยีสต์นะคะ ปอกำลังจะใส่ยีสต์ แต่ว่าต้องเทกลับค่ะ เพราะว่าน้ำของปอมันร้อนเกินไปน้ำที่ร้อนเกินไปจะทำให้ยีสต์ไม่ทำงานนะคะ คือยีสต์เขาตาย นะคะ ปอจึงเลือกที่จะใส่น้ำตาลก่อน นะคะ ใส่น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนกินข้าวเราเนี่ยค่ะ ลุยเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเหนียมแล้วคนค่ะ เพื่อกระจายความร้อนเขาก่อน น้ำร้อน ไม่มีปัญหาค่ะ เรามีวิธี กระจายความร้อนเขาค่ะ คนไปค่ะ จะสังเกตว่ามือปอ ลุยเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ รู้สึกว่าอุ่นพอใช้ได้แล้ว เราก็ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ นะคะ สำคัญที่ความสะอาดนะคะ ในการทำอาหารเนี่ย เราใช้มือ ในการเข้าไปคลุก ไปขยำแป้ง ไปเทสน้ำ นะคะ ดังนั้น มือต้องสะอาดมากๆค่ะ ไม่ว่าจะมือเคาน์เตอร์ อุปกรณ์ทุกอย่างต้องสะอาดค่ะ เกลือนะคะ อันนี้ปอใช้ดอกเกลือ ใช้เกลือป่น เกลือแกง เกลืออะไรก็ได้ค่ะ ปอมีดอกเกลืออยู่ ซึ่งมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ธรรมชาติของดอกเกลือนะคะ ลุยค่ะ คน คน คนให้เขาเข้ากันนะคะ วันนี้ที่ทำเนี่ยค่ะ อากาศค่อนข้างอบอ้าว ปอใช้ยีสต์แค่ ช้อน ชาเดียว นะคะ แล้วก็ พักแป้งไม่นานด้วยค่ะ ตามสูตรของพี่มีนาเนี่ย เขาจะพักแป้ง 2 ชั่วโมง ของปอพักแป้งชั่วโมงเดียวค่ะ อากาศเราร้อน แป้งเราจะขึ้นไว เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ในคลิปนี้แป้งอเนกประสงค์ตาว่าว นะคะ โฆษณาต้องเข้าแล้ว นะคะ ใช้แป้งอเนกประสงค์ตาว่าว 5-6 ถ้วยตวง เดี๋ยวจะสังเกตว่า ไอ้ถ้วยตวงของปอเนี่ยค่ะ ไม่ได้มาตรฐานแล้วค่ะ ค่ะ เริ่มคนแล้วค่ะ เริ่มละเลงแล้ว เพื่อให้แป้งเขาค่อยๆละลายเข้ากัน คลุกให้เข้ากันนะคะ สังเกตนะคะ ทำคนเดียว การใช้ถ้วยตวงเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าเกะกะ น่ารำคาญนะคะ คนเข้าไปค่ะ แป้งกับน้ำนี่ยังไม่สมดุลกัน ปอจะค่อยๆเติมแป้งลงไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ความค่อยของปอ โบ๊ะค่ะ โบ๊ะลงไปเลย เราจะ พิจารณาจากน้ำอะค่ะ น้ำที่เราใช้ผสมแป้ง มันยังเหลว มันยังเยอะอยู่ สูตรนี้ใส่ น้ำมันด้วยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะจะใส่ไปในช่วงของการผสมของเหลวก็ได้ แต่ว่าปอน่ะลืม ก็เลยลุยตอนช่วงที่ นวดแป้ง คลุกแป้งเนี่ย ไม่อยากบอกว่านวดเลยค่ะ คลุกแล้วก็บี้ให้แป้งเขาเข้ากัน กะละมังก็กะละมังล้างผักเราเนี่ยค่ะ บ้านปอจะมีกะละมังหลายใบนะคะ ส่วนใหญ่อาหารที่ทานกันในบ้านก็จะเป็นพวกผักไข่ แล้วก็ปลานะคะ ส่วนเนื้อเนี่ยค่ะ บ้านปอไม่ใช่สายเนื้อ จะนานๆทานที เพราะว่าการทานเนื้อเนี่ย จะทำให้เกิดความร้อนในร่างกายนะคะ นอกเรื่องไปหน่อยค่ะ เรากลับมาที่การนวดแป้งของเราอีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ บี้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 ขยำขยำ นะคะ ถ้าบ้านไหนที่มีเครื่องตีนะคะ เขาก็จะใช้เครื่องตีแป้งเลยค่ะ แต่ว่า เนี่ยเป็นการทำครั้งแรก ทำพิซซ่าโฮมเมดครั้งแรกของปอเลยค่ะ เนาะ ยูทูบเบอร์สายบ้าน สายแม่บ้านเต็มตัวนะคะ เนี่ยสังเกตนะคะ ปอไปเอาแป้งมาเพิ่ม ไปเทแป้งมาเพิ่มนะคะ เมื่อกี้นี้จะสังเกตว่า กล่องแรกอะ ของปอหมดไปละ นั่นไม่ถึง5ถ้วยตวง ไม่ถึง5ถ้วยตวงดีค่ะ ประมาณ2ถ้วยตวงครึ่ง 2-3 ถ้วยตวงเนี่ย แล้วปอก็ไปเอามาอีก ไปเอาแป้ง มาใส่อีก นวดไปค่ะ ตอนนี้กำลังจะได้แล้วนะคะ สังเกตเนื้อแป้งจะติดตามมือไม่ต้องตกใจขูดออกค่ะ ไม่ต้องไปล้างทิ้งเสียดายนะคะ ติดซะขนาดนี้ แป้งแพงค่ะ ทุกอย่างแพงหมดในยุคนี้ นวดไปค่ะ จะใช้ฝ่ามือนิ้วมือ เต็มที่เลยค่ะ เรามีร่างกายต้องใช้งานค่ะ กล้ามขึ้นแน่ๆงานนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ดูลักษณะแป้งแบบนี้ค่ะ ใช้ได้ละ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปขึ้นรูปแป้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปนวดอีก โรยนวลแป้งเลยค่ะ แป้งอเนกประสงค์ ตัวเดิมของเราเนี่ยค่ะ ใช้ตัวเดียวเนี่ยนะคะ ลุยค่ะ เคาน์เตอร์ของปอนะคะ ปอจะค่อนข้างห่วงเคาน์เตอร์ตรงนี้มาก ไม่ให้ใครยุ่ง ไม่ให้ใครเอาอะไรมาวางทั้งนั้น ปอวางได้คนเดียว <laughs> เพื่อความสะอาดค่ะ ห้ามมีแม้แต่ฝุ่น ก่อนที่เราจะนวดแป้งหรือทำทุกอย่างตรงเคาน์เตอร์เนี่ยค่ะ เราจะต้อง เก็บกวาดเช็ดถูทำความสะอาดเคาน์เตอร์ให้ดีเลยค่ะ จริงๆแล้วมันก็จะมี แผ่นรองนวดแป้งขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ดูตามคลิปอื่นๆของ คลิปคนอื่นนะคะ แต่ว่าปอไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่ได้ทำบ่อย ซื้อมาก็มารกบ้านค่ะ เดี๋ยวก็ สามีเก็บทิ้งค่ะ เจ้านั้น รกไม่ได้ค่ะ รกเก็บทิ้งหมด ดังนั้นซื้อมาก็เสียดายนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ฝ่ามือค่ะ ความร้อนจากมือเรานะคะ จะช่วยให้ แป้งเขาขึ้นเร็ว นะคะ นวดไปค่ะ อุณหภูมิจากร่างกายมนุษย์นี่แหละค่ะ เสริมความรักเข้าไปในแป้งของเราค่ะ เราทานเอง ครอบครัวเราทานเอง เพื่อนๆเรา เพื่อนบ้านเรานะคะ ทาน เราตั้งใจทำนะคะ เรา ใส่ความชอบ ใส่ความรัก รักในการทำอาหาร เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราใช้ปาดแป้ง ใช้ตัดแป้ง นะคะ บอกแล้วสายแม่บ้านค่ะ เชฟสายแม่บ้านค่ะ เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ เรา จะต้องทำความสะอาดเคาน์เตอร์มากๆ ม้วนค่ะ ม้วนเป็นขนมปังไปเลยค่ะ ข้อมือปอไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เพราะว่า เนี่ยสังเกตเมื่อกี้ปอจะทุบนะคะ ปอทุบจริงๆค่ะ ทุบนวด ทุบนวด เพราะว่า ข้อมือกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะคะ ก็ไม่ได้ออกกำลังกาย โอ้ย 2 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่โควิด ไม่ออกเลยค่ะ อยู่แต่ในบ้าน ไม่ได้ออกไปไหน เกรงใจเขาค่ะ ว่า เราไปวิ่งออกกำลังกายแล้ว เหงื่อ สังเกตนะคะ แป้งเรา น่าจะพอใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ บ้านพอไหมคะ ใช้กระมัง ล้างผักเลยค่ะ ครอบไว้พักแป้งไว้ 20 นาทีก่อนค่ะในขั้นแรก นวดไปค่ะ นวดคลึงน้อยๆ แค่พองามค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะแบ่งแป้งนะคะ ของปอเนี่ยแบ่งเป็น 6 ก้อน ในคลิปนี้ เรียกว่าเลียนแบบพี่มีนาเลยค่ะ ทำได้ 6 ก้อนจริงๆ แสดงว่าแป้งของปอเนี่ย ได้ 5 ถ้วยตวงครึ่ง ตามสูตรพี่มีนาเขา เนี่ยค่ะ รู้งี้ตอนสมัยปวช.เรียนคหกรรมก็ดีแล้ว ไปเรียนทำไมก็ไม่รู้ สายพาณิชย์ แทบไม่ได้ใช้งานเลย เราจะแบ่งแป้งเป็น 6 ก้อนนะคะ ในขั้นแรกเนี่ย ปอแบ่ง 3 ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปแบ่ง อีกทีหนึ่งให้ได้ 6 ก้อนเท่าๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ อุ๊ย ตอนตัดลงไปเนี่ยสะใจมาก รู้สึกสาแก่ใจ อุ๊ย ฉันตัดแกได้แล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งเป็น 6 ก้อนเท่าๆกัน ไม่รู้น้ำหนักหรอกค่ะ เอาตามความพอใจ นะคะ ถ้าแป้งมันติดเคาน์เตอร์ รู้สึกว่าแป้งเริ่มติดเคาน์เตอร์ก็ใช้ นวลแป้งโรยลงไปค่ะ แล้วก็แบ่งแป้งเขาวางไว้ น้องแป้งค่ะ น้องแป้งน่ารัก เนี่ยค่ะ ปอกำลังจะ ขึ้นรูปให้เป็นวงกลมนะคะ เนี่ย ชอบตอนม้วนที่สุดเลย รู้สึกนุ่มนวลค่ะ ดูมือนะคะ อย่างกับมือผู้ชายเลยค่ะ จะบอกว่าทำงานหนักมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ว่าสมัยเด็กๆนะคะ ทำงานหนักมาก ยกน้ำยกอะไรนี่ไม่แพ้ผู้ชายเลยค่ะ ค่ะ อย่างนี้นะคะ แต่ว่าการที่มือเรามีเส้นเลือดขึ้นแบบนี้นะคะ มันเป็นกรรมพันธุ์นะคะ ลักษณะมือแบบนี้ ปอได้มาจาก พ่ออะค่ะ คุณตาของเด็กๆ ลักษณะมือนี้ค่ะ เก็บเขาค่ะ เก็บก้นให้ น่ารักสวยงามนะคะ ในถาดเนี้ยปอจะโรยนวลแป้งเอาไว้ก่อน นะคะ คลึงค่ะ ในถาดนี้จะได้ทั้งหมด 4 ก้อน ดีค่ะ เพลินนะคะ จะบอกว่าปอว่างไหม ปอไม่ว่างค่ะ ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่นะคะ ทำอาหารเช้าไปใส่บาตร เสร็จแล้วกลับมาก็ ทานอาหารเช้า เสร็จแล้วก็ลงครัวเลยค่ะ ลงครัวมาทำ แฟนก็บ่นว่าโห จะทำทำไมให้เหนื่อย พอทำเสร็จแล้วก็อร่อย บอกว่าแฟนบอกว่าไม่ต้องซื้อเขาแล้ว นั่นแน่ นี่ค่ะ อุ้ยน่ารัก กลมปล็อก นะคะ เนี่ยค่ะ ปอจะเอาแป้งมากลิ้งกับนวลแป้ง สนุกสนานค่ะ ทำมือเวลาปั้นแป้งนะคะ ทำมือหลวมๆค่ะ ปั้นเขา ก็หยิบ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  จับก้นเขามารวมกันนะคะ ตกแต่งก้นเขา แป้ง2ก้อนเนี่ยค่ะ ปอจะลองเอาไปแช่ตู้เย็นอย่างที่พี่มีนาเขาบอก แล้วเอาไว้ทำวันหลัง ซึ่ง ลองทำแล้วก็ทำได้แป้งที่แช่ไว้เนี่ยค่ะ เอาออกมานวดอีกครั้งตอนที่เรา จะทำเนี่ยค่ะ จะทำพิซซ่าอีกครั้งหนึ่ง ในวันข้างหน้าเนี่ยค่ะ เราอยากจะทำพิซซ่ากิน เราก็ เอาแป้ง มาขึ้นรูป ถาดพิซซ่าได้เลย ขึ้นแป้งขนมปังได้เลย ไม่ต้องมานั่งนวดแป้งอีก ใช้ได้ผลดีนะคะ แป้งเนี่ยสามารถเอาเข้าตู้เย็นได้ เขาก็จะขึ้นมาอีกนิดหน่อยเราก็มานวด นะคะ พอจะโรยนวลแป้งค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งติดกับแรป พลาสติกห่ออาหารนะคะ เนี่ย จริงๆแล้วพลาสติกห่ออาหารเนี่ยค่ะ ตัวกล่องเขาจะมีที่ตัดอยู่ในตัว แต่ว่า เจ้าตัวเล็กอะค่ะ ยายตัวเล็ก น้องปิ้นนะคะ เอาไปเล่นแล้ว ลอกออกไปเล่นหมดแล้ว ก็เหลือแต่กล่องแล้วค่ะ ต้องใช้กรรไกรตัด นะคะ ปอเป็นแม่บ้านสายของคาวเนาะ มัน ก็เพิ่งจะมาลองทำเบเกอรี่เนี่ยค่ะ เป็นความท้าทาย ไม่ว่าจะสูตรคุกกี้หรืออะไรก็ลอกสูตรมาจากพี่มีนาเขาหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าของพี่มีนาเนี่ย ของเขามืออาชีพ เขามีอุปกรณ์พร้อมเลยค่ะ แล้วก็พี่เขาก็มีขายด้วยนะคะ มีขายในเพจของพี่เขา ไม่รู้ว่าพี่มีนาหรือปออายุมากกว่ากันแหละ แต่ยังไง ปอถือว่าพี่มีนาเป็นครูนะคะ เป็นครูของปอ นะคะ ปอเดินไปเก็บ เอา อุปกรณ์ไปเก็บเนี่ยค่ะ พักแป้งด้วยวิธีนี้เลยค่ะ เอาผ้าห่อน้องเขาไว้ ค่ะ เอาผ้าคลุมเขาไว้อีกทีหนึ่งไม่ให้แป้งเราโดนลมนะคะ ไม่งั้นแป้งเราถ้าแป้งเราโดนลมเนี่ย มันจะกระด้าง แล้วก็ที่เอาผ้ามาห่อเนี่ยเพื่อ เร่งเวลาในการที่เขาจะ ฟูขึ้นมาค่ะ ที่เรียกว่าแป้งมันขึ้น แป้งมันขึ้นเนี่ย โรยนวลแป้งไว้ เก็บอีกนิดหน่อย นี่ค่ะ ปิดฝาเข้าตู้เย็น นี่ค่ะ กลับมาอีกรอบค่ะ แรป ปอตัดสินใจเอาแรปมาพันน้องเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า กลัวว่าถ้า ตอนที่เขาขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ ตอนที่แป้งเขาขึ้นเนี่ย เขาจะทำให้ฝา กล่อง อ้าออก แล้วความเย็นจะทำให้แป้งกระด้างค่ะ แป้งนี่จะแห้งเลยค่ะ งั้นปอก็เลยตัดสินใจ ห่อแล้วไปดีกว่า เพื่อความปลอดภัยเราเสียดายแป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์ตาว่าวเนี่ยค่ะ นวดออกมาได้นวลมากเลย ปอลองใช้ยี่ห้ออื่นดู หรือปอทำไม่เป็นก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าจากการทำเนี่ย สรุปแล้วว่าตาว่าวเนี่ยค่ะ work สุด ใครมียี่ห้อไหนแนะนำนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆมียี่ห้อไหนแนะนำให้ปอก็ เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ปิดฝานะคะ เอาไปเข้าตู้เย็น แป้งเนี่ยเราก็เก็บไว้ก่อน จากนั้นเราก็ ทุกครั้งที่เราทำอะไรเสร็จแล้วไปพักแป้งเนี่ย ปอจะทำความสะอาดเคาน์เตอร์ค่ะ เนี่ย ปอพักแป้งชั่วโมงหนึ่ง จะสังเกตว่าแป้งเขาจะติดแรปนะคะ แต่ก็ติดน้อยค่ะ เล็กน้อยเท่านั้น ก่อนที่ปอจะมาเอา แรปออกเนี่ย ปอเอามือทาน้ำมัน หรือเนยก็ได้ ทานิดๆ เพื่อที่ว่าแป้งเขาจะได้ไม่ติดเราด้วย นี่นะคะ ตอนดึงออกมาก็จะยุบตัวนิดหน่อย แต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเราทำพิซซ่านะคะ เดี๋ยวเราต้องนวดเขาอยู่ดีอะ นวดคลึงก็จะยุบตัว เล็กน้อย ดูสิคะจากแป้งก้อนเล็กๆ เกิดออกมาเต็มที่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกปอจะใช้มือดึง ซึ่งเขาติดกันสุดท้ายก็ต้องใช้ไอ้ที่ตัดนี่แหละค่ะ แบ่งออกมา เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะติดมือเรามากมายนะคะ เพราะว่ามือปอทาน้ำมันหรือไม่ก็เนยเนี่ยค่ะ แต่ทางที่ดีเนาะ ปอชอบใช้เนยนะ เพราะว่าแป้งของปอจะได้หอมกลิ่นเนย ปอชอบทานเนย บ้านปอชอบทานเนยทานชีสกันค่ะ เป็นเด็กบ้านนอกที่แบบเหมือนดูกระแดะเนาะ แต่ว่าชอบอะค่ะ ชอบทานนมตั้งแต่เด็กๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่ให้สตางค์เนี่ยค่ะ สมัยเด็กๆ ถ้าได้10บาทเนี่ย สมัยก่อนนมไทยเดนมาร์กมันจำได้ว่ากล่องละ10บาท ไม่ถึง10บาทเนี่ยค่ะ ถ้าพ่อแม่ให้เนี่ย สิ่งแรกที่ปอจะไปซื้อคือนมค่ะ รู้สึกว่าเบื่อขนมที่มีขายอยู่ เนี่ยนะคะ วิธีนวดเราก็แผ่แป้งนะคะ แผ่จะสังเกตว่าปอจะใช้มือเจาะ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  นะคะ เนี่ยปอทำอะไรรู้ไหมคะ ที่ลูบๆ ปอไปเอาเนยอะค่ะ ลูบ ไม้นวดเนี่ย ลูบมันก่อน ข้อดีก็คือแป้งไม่ติดค่ะ แล้วก็หอมเนยด้วย แผ่ค่ะ แผ่เสร็จแล้วเจาะค่ะ ให้เขามี เนี่ยค่ะ มีรูๆร่องๆนะคะ เนี่ยปอพยายามจะ ยืดแป้งนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือ นี่คือการ แผ่แป้งครั้งแรกของปอนะคะ ในชีวิตเลยค่ะ ในชีวิตไม่เคยทำจริงๆ นี่คือการเปิดซิงค่ะ สังเกตว่ามันรั่วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ปรับมันค่ะ ปรับ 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 ปรับได้ค่ะ ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆแผ่ ค่อยๆแผ่ ก็เจาะ เจาะ เจาะ ค่อยๆขยายทำขอบนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เจาะเจาะเขา นี่ค่ะ ของ เนี่ย ปอไม่ได้ใช้ซอสพิซซ่านะคะ ใช้ซอสมะเขือเทศธรรมดานี่แหละค่ะ เนื่องจากว่ามันจะบอกว่าเป็นการทดลองทำครั้งแรก ใช่ค่ะ ก็เลยยังไม่อยากจะใช้ซอสพิซซ่า จริงๆแล้วอ่ะ มีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ สำหรับบ้านที่ชอบทานพิซซ่า เดี๋ยวรอบหน้าจะลอง ทำซอสพิซซ่าเอง หลังจากทาซอสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปอจะเอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนของปอนะคะ ที่ไฟอุณหภูมิ 190 องศานะคะ เป็นเวลา 5 นาที นะคะ เราก็ต้องสังเกตเตาเราด้วยนะคะ ว่าเตาเราเป็นยังไง แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน ปอจะโรยชีสลงไปนะคะ หลังจากที่อบออกมา อบ 5 นาทีออกมาแล้วเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าขอบของขนมปังเนี่ยค่ะ จะเริ่มเหลืองแล้ว เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วย เรียกว่า โรยหน้าดีกว่าค่ะ โรยหน้าพิซซ่าของเราด้วยของที่เรามีอยู่ แฮม ปูอัด ไส้กรอก นะคะ แล้วก็ ปอใส่หัวหอมลงไปด้วย เด็กๆจะได้ทานหัวหอมด้วย เพิ่ม texture กรุบกรอบลงไปนิดนึง นะคะ ของที่อยู่ในตู้เย็นน่ะ มันมีอยู่ เราก็กลัวว่ามันจะหมดอายุซะก่อน เราทานไม่ทันนะคะ ปอก็เลยคิดว่าถ้าเราจะ ดัดแปลงอาหารของเราเนี่ยค่ะ เด็กๆเขาชอบอะไรเราก็ดัดแปลงไปตามนั้น ทำอะไรดีก็เราก็เลยมาลงที่พิซซ่า พิซซ่าก็ทำไม่เป็นทำยังไงดี ไปหาค่ะ หาสูตรใน YouTube พอดีว่าปอก็ติดตามพี่มีนาสะใภ้ตุรกีนะคะ มีนสะใภ้ตุรกีนะคะ พี่เขาเซียนขนมปังเนาะ นี่ค่ะ หลังจาก นะคะ เรา โรยหน้าตามที่ต้องการแล้ว ปอก็ลืมว่า อ้าว ลืมใส่ออริกาโน เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย เพื่อกลิ่นค่ะ เพื่อกลิ่น ใส่ออริกาโนไป เสร็จแล้วก็ ทาเนยนิดหน่อยที่ขอบขนมปังของเราค่ะ กันเหนียวกลัวมันจะติดนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น ถาดแบบเคลือบก็ ปอไม่ไว้ใจค่ะ ทำครั้งแรก นะคะ นี่ ใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ จริงๆแล้วเด็กๆ หรือว่าเราคนโตก็เถอะทานไส้กรอกมากๆไม่ดีนะคะ มีสารสะสมในร่างกาย อันนี้เป็นมายองเนสนะคะ ปอลองใส่ดู แฟนบอกอารมณ์เหมือน ทานพิซซ่าตามตลาดนัดนะคะ ก็จะถูกปากคนไทยอะนะคะ จะออกรสหวานเปรี้ยวนะคะ แต่สำหรับปอเนี่ย ปอคิดว่าปอไม่ใส่มายองเนสดีกว่า เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานมายองเนสเท่าไหร่ จะเป็นคนไม่ชอบรสเปรี้ยวนะคะ สังเกตว่าปอโรยชีสอีกแล้ว เพราะความสะใจค่ะ ทำเองกินเอง นักเลงพอค่ะ เนี่ยค่ะ เอาเข้าเตาอบ รอบนี้เอาเข้าอบ 12 นาทีค่ะ ไฟ 190 องศา ลืมบอกไปค่ะว่า ก่อนเอาเข้าเตาอบนะคะ ก่อนเอาอบครั้งแรกที่ว่าอบ 5 นาทีนะคะ จะต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ ที่ไฟ 190 องศา เหมือนกันนะคะ วอร์มเตา 10 นาทีค่ะ ปอก็มาทำอะไรไปเรื่อยค่ะ จุกจิกจุกจิก เนี่ยค่ะ อบเสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็พอจะเป็นพิซซ่าอยู่นะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ถาดนี้ให้เพื่อนบ้าน ถาดนี้ทานเองค่ะ ถาดแรก ถาดที่ดีที่สุดเราต้องยกให้เพื่อนบ้านไปค่ะ แล้วก็เราตบท้ายด้วยชามะนาวค่ะ ฟินค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้พิซซ่าแบบบ้านๆนะคะ ทำกันแบบ ที่ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวของเรานะคะ กระโดดข้ามคำว่าช้อนโต๊ะถ้วยตวงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็สำหรับหน้าของพิซซ่าเราก็ เอาของที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ โรยได้ตามใจชอบเลยค่ะ โรยหน้าพิซซ่าเราเข้าไป แต่ที่ เราอาจจะไม่มีอยู่แล้วในตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นพวกชีสเนี่ยค่ะ เราทำเองเราก็ไปซื้อชีสเอาตามที่ในคลิปที่ปอบอกเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบก็รบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ